สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์ค่ะ และที่อยู่ข้างๆนี้นะคะ ก็เราอยู่กับรถ Toyota Cross ค่ะ รุ่นปรับโฉมใหม่นะคะ กระจังหน้าใหม่ค่ะ ชุดลำโพงก็ต้องใหม่ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาชมนะคะ งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานกับชุดลำโพงใหม่ เพื่อเพิ่มความน่าฟังให้กับรถ Toyota Cross คันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของงานติดตั้งกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาชมในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะนำไปติดตั้งให้กับรถ Toyota Cross คันนี้กันค่ะ และที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือชุดอุปกรณ์ทั้งหมดค่ะ ที่เราจะนำไปติดตั้งให้กับรถ Toyota Cross ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประตูด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับชุดลำโพงประตูคู่หน้านะคะ เราเลือกใช้ชุดลำโพงแบบแยกชิ้นค่ะ เป็นแบรนด์ของ Powerbass นั่นเองค่ะโดยชุด Woofer นะคะ แล้วก็ Tweeter ค่ะ จะถูกแยกออกมาจากกันค่ะ โดยใช้กล่อง Passive Crossover ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวแยกสัญญาณเสียงค่ะ และในส่วนชุดประตูทางด้านหลังนะคะ เราเลือกใช้เป็นชุดลำโพงแกนร่วมค่ะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นชุดลำโพง Woofer และชุด Tweeter ค่ะ อยู่ในตัวเดียวกันนั่นเองค่ะ เราจะติดตั้งโดยการใช้ปลั๊กซ็อกเก็ตค่ะ ที่ออกแบบมานะคะสำหรับรถ Toyota Cross รุ่นนี้ค่ะ โดยที่เราติดตั้งชุดลำโพงโดยไม่ต้องไปดัดแปลงหรือไปตัดต่อสายให้กับชุดลำโพงในรถคันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะคะ เรามีการติดฟิล์มกันรอยให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และในส่วนของงานติดตั้งนะคะ เมื่อถอดแผงประตูออกมาแล้วค่ะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีแผ่นพลาสติกใสๆนั่นเองค่ะ เมื่อเวลาชุดลำโพงทำงานนะคะ แผ่นพลาสติกค่ะ ก็จะเกิดการสั่นกระพือนั่นเองค่ะ เมื่อเกิดการสั่นสะพือนะคะ มันก็จะทำให้เกิดเสียง noise ออกมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการติดตั้ง Sound Damp นะคะ เพื่อลดเสียงรบกวนให้กับรถคันนี้เข้าไปใหม่ค่ะ และก็อัปเกรดชุดลำโพงใหม่เข้าไปให้กับรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในขั้นตอนการติดตั้งเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนค่ะมาชมงานอัปเกรดนะคะ Sound Damp แล้วก็ชุดลำโพงใหม่ให้กับรถคันนี้กันค่ะ และนี่ก็คือ งานติดตั้งนะคะสำหรับประตูทางด้านหน้าค่ะ Sound Damp สีฟ้าตัวนี้นะคะของแบรนด์ Calibrate ค่ะ เราใช้เทคนิค Enforcement นะคะในการรีดขึ้นรูปนะคะ เจ้าตัว Sound Damp ค่ะ ให้ยึดเกาะนะคะ ยึดแน่นและแข็งแรงเข้ากับโครงสร้าง body เดิมของรถ Toyota Cross คันนี้ค่ะ และชุดลำโพงใหม่ของเราก็ถูกติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมของรถคันนี้ได้อย่างสวยงามและลงตัวค่ะ เรานะคะมีการใส่ใจค่ะ spacer ค่ะ ก็มีการเอียงมุมรับองศานะคะ เข้ากับผู้ฟังทางด้านหน้า และยังเสริมในส่วนของ Extra Link ช่วยลดการสูญเสียของเสียงให้กับลำโพงประตูด้านหน้าในรถคันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราพามาชมค่ะงานติดตั้งอัปเกรดนะคะ ชุดลำโพงประตูทางด้านหลังของรถ Toyota Cross ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าแผ่นสีฟ้าตัวนี้ของแบรนด์ Calibrate นะคะ เรามีการใช้เทคนิค enforcement นะคะ ในการรีดขึ้นรูปนะคะ เจ้าตัว Sound Damp ค่ะ ให้ยึดแน่นและแข็งแรงนะคะ อุดรูรั่วต่างๆของแผงประตูค่ะทำให้ช่วยลดเสียงรบกวนในห้องผู้โดยสารได้มากที่สุดค่ะ และชุดลำโพงใหม่ของเราก็ได้ถูกติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมของรถคันนี้ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ คันนี้นะคะเราก็ยังใส่ใจนะคะ spacer ก็เอียงทำมุมองศานะคะ เข้าหากับผู้ฟังทางตอนหลังด้วยค่ะ และก็ยังเสริมในส่วนของ Extra Link ค่ะ ที่ช่วยลดการสูญเสียทางด้านหน้าดอกลำโพงค่ะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าทุกรายละเอียดและขั้นตอนเทคนิคการติดตั้งนะคะ ทุกจุดทางร้านนะคะมีความใส่ใจค่ะ เพื่อให้ชุดลำโพงนะคะ ถ่ายทอดคุณภาพออกมาได้อย่างดีที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ เราไปทดสอบมิติเสียงในรถคันนี้กันเลยค่ะ
Remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Ooh. Mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Ooh, Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got na na na, mama singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh.
ใครที่ใช้รถ Toyota Cross นะคะ และอยากหาชุดลำโพงดีๆ สักคู่หนึ่งให้กับรถของคุณนะคะ และก็ทำการติดตั้งนะคะ Sound Damp ที่ได้มาตรฐานนะคะ เพื่อลดเสียงรบกวนให้ได้มากที่สุดนะคะ แบบรถคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาและสอบถามกับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ